อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับ นักเรียนทุกคนนะครับ แล้วก็ ยินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกท่านนะที่เข้าร่วมเรียนในวันนี้ นะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาอะกออิด นะวิชาหลักศรัทธานะครับ เรื่องที่คุณครูจะสอนในวันนี้ ก็คือ คุณลักษณะของอัลลอฮฺตะอาลา นะครับ คุณลักษณะของอัลลอฮฺตะอาลา นะนักเรียน ก่อนอื่นที่เราจะมาทำความรู้จักคุณลักษณะของอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ย เดี๋ยวคุณครูจะ อธิบายถึงคุณลักษณะของมนุษย์ก่อน เพราะว่า คุณลักษณะของอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ย นะครับจะไม่เหมือนกับคุณลักษณะของมนุษย์ นั่นเอง นะคุณลักษณะของมนุษย์ เป็นยังไงบ้างล่ะ ครูจะยกตัวอย่างเช่น มนุษย์มีความอยาก อยากอะไรบ้างล่ะ นะ อยากได้นู่นอยากได้นี่ อยากได้ทุกอย่าง นะครับเช่น อยากได้รถอยากได้บ้านอยากได้รถหรูๆอยากได้บ้านหรูๆอยากได้บ้านสวยๆนั่นคือ ความอยากได้อยากได้อะไรอีกนะ อะไรอีกมนุษย์มีความ อยากได้ครูพูดถึงแล้วในเรื่องของความอยากได้ นะ ต่อไปมนุษย์เนี่ย มีเกิด แล้วก็มีตาย มีเจ็บไข้ มีป่วย มี ชรา นะมนุษย์มีเกิด มีชรา มีไข้ มีป่วย มีสุขสบาย นะทั้งหมดทั้งสิ้นนั้น นะนั่นคือคุณลักษณะของมนุษย์ นะต่อไป มีเยอะแยะไปหมดอีกนะซึ่งคุณครู อาจจะอธิบายในตรงนี้ไม่หมดนะในเรื่องของคุณลักษณะของมนุษย์ นะนักเรียนต่อไป นะเดี๋ยวคุณครูจะมา สอนคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะให้นักเรียนได้รู้ถึงคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า นะ คุณลักษณะของอัลลอฮฺนั้น นะไม่เหมือนกับคุณลักษณะของมนุษย์ นะครับ อัลลอฮฺทรงตรัสไว้ในอัลกุรอานโดยมีความว่า จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด พระองค์คืออัลลอฮ์ผู้ทรงเอกะ อัลลอฮ์นั้นทรงถาวร และไม่พึ่งพาอาศัยใครพระองค์ไม่ประสูติและไม่ทรงถูกประสูติ และไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนพระองค์ สุเราะห์อัลอิคลาส นะสุเราะห์อัลอิคลาส ซึ่งเราทุกคนนะ คงจะได้อ่านกันอยู่บ่อยๆนะเพราะว่าเป็นซูเราะห์ที่สั้นๆนะและก็ซูเราะห์ที่เรา ชอบอ่านอยู่บ่อยๆนะ นั่นก็คือ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุลฮุวัลลอฮุอะฮัด อัลลอฮุศศอมัดลัมยะลิดวะลัมยูลัด วะลัมยะกุลละฮูกุฟฟันอะฮัด นะนั่นคือซูเราะห์อัลอิคลาสนะครับนักเรียน ต่อไปเมื่อกี้เรารู้จักคุณลักษณะของมนุษย์แล้ว นะ ซึ่ง ที่คุณครูได้อธิบายไปเมื่อกี้ นะว่ามีคุณลักษณะต่างๆนะ เดี๋ยวต่อไปนี้เดี๋ยวเรามารู้จักคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อ นะให้นักเรียนดูในกระดานเลยนะครับ เรื่องที่คุณครูจะสอนในวันนี้ก็คือ นักเรียนอ่านตามคุณครูพร้อมๆกันเลย คุณลักษณะ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ วิชาอะกออิด นักเรียนดูในกระดานนะครับวิชาอะกออิดเรื่องคุณลักษณะของอัลลอฮฺตะอาลา เรื่องคุณลักษณะของอัลลอฮฺตะอาลา อัลอิคลาส ดำรงอยู่ ผู้ทรงเมตตา ประทานปัจจัยยังชีพ สมบูรณ์ นะครับ นักเรียนบางคนอาจจะสงสัย คำบางอย่างหรือคำบางคำที่คุณครู ได้นำเสนอ ในกระดานนะครับ นะ ยกตัวอย่างเช่นอัลอิคลาส บางคนก็งงอะไรคืออัลอิคลาส คุณครูกำลังจะบอกว่าอัลอิคลาสเนี่ย นะก็คือซูเราะห์อัลอิคลาส ที่คุณครูได้อ่านเมื่อกี้แล้วก็ได้บอกถึงความหมายเมื่อกี้นะครับเพราะว่าเรื่องที่เราจะเรียนนี้นะเกี่ยวข้องกับซูเราะห์อัลอิคลาสนั่นเอง นั่นคืออัลอิคลาสที่อยู่ในกระดานนี้นะครับ ต่อไปดำรงอยู่นะ ซึ่ง นะ ถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยนะมนุษย์ก็ จะ ดำรงอยู่บนโลกนี้นะ ด้วยกับ ความ อนุญาตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ นั่นคือการดำรงอยู่ของมนุษย์ นะครับ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะ พระองค์จะดำรงอยู่ นะของพระองค์ เอง นะพระองค์จะดำรงอยู่ด้วยพระองค์เอง นะครับ ไม่ได้อาศัยอำนาจของสิ่งอื่นใดแต่มนุษย์เนี่ย นะที่สามารถดำรงอยู่บนโลกดุนยานี้เนี่ย นะเพราะว่ามนุษย์เนี่ย นะ ได้ รับการอนุญาต จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะ ได้อยู่ด้วยกับอำนาจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง นะครับ ประทานปัจจัยยังชีพ นะ ก็คือการให้ ยังชีพต่างๆนะเช่น นะครับทรัพย์สินทุกอย่างที่เราได้มานะบนโลกดุนยานี้ ก็คือว่าได้มาจาก การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ให้มาให้กับเรานั่นเอง นะ สมบูรณ์ นะ สมบูรณ์จะไม่มี สิ่งอื่นใดเลยนะครับ ที่ ดูแล้ว นะ ยกตัวอย่างเช่น สิ่งที่เรารู้จักอยู่สมบูรณ์ก็คือ อะไรดีล่ะ สมมติว่าเราบอกว่า คนนี้ ดูสมบูรณ์ดีนะ มีถึงในตัวของเขาเนี่ย ดูแล้ว สมบูรณ์ดูแล้ว ไม่ได้ผอม ดูแล้วไม่ได้อ้วนจนเกินไป คำว่าสมบูรณ์คืออยู่ในลักษณะที่ ครบถ้วนนะครบถ้วนอยู่ในลักษณะที่ นะ ครบทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่นั่นคือ คำว่าสมบูรณ์นะ นะครับนักเรียน ต่อไปนี้นักเรียนสังเกตคำในกระดานแล้วนะแล้วคุณครูก็ได้ อธิบายนะถึงบางส่วน นะของแต่ละคำไปแล้ว นะ เดี๋ยวคุณครูก็จะอธิบายโดยรวมนะว่า นะคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นยังไง นะ เราจะไม่ได้เพียงแค่ศรัทธาว่าอัลลอฮ์นั้นทรงดำรงอยู่จริงเท่านั้นนะทุกวันนี้เราก็ศรัทธาอยู่แล้วนะ เราศรัทธาอยู่แล้วว่าอัลลอฮ์เนี่ยทรงดำรงอยู่จริง นะ นั่นคือความศรัทธาที่เราศรัทธาอยู่แล้ว นะแต่เราต้องศรัทธาต่ออีกว่าการที่อัลลอฮ์อยู่นั้นนะการดำรงอยู่ของพระองค์นั้น นะ อัลลอฮ์ทรงอยู่ร่วมกับคุณลักษณะ ทั้งหลายของพระองค์ ดังที่อัลกุรอานและก็หะดีษได้อธิบายแก่เรา นะคุณลักษณะของ อัลลอฮ์ที่โดดเด่นยิ่ง นั่นก็คืออัลเราะห์มาน นะคุณลักษณะที่โดดเด่นของอัลลอฮ์นั่นก็คืออัลเราะห์มาน ในคำในกระดานน่ะผู้ทรงเมตตานะนั่นคืออัลเราะห์มาน นะผู้ทรงเมตตา ต่อไปนี้คุณครูจะอธิบายเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับอัลเราะห์มานด้วย นะนักเรียน อัลลอฮ์ทรงเมตตากับพวกเราครูจะยกตัวอย่างนะ ทุกคนมีพ่อแม่ เวลาลูกเนี่ย เจ็บป่วยนะผู้ที่คอยเป็นห่วงมากที่สุด นะ นั่นก็คือพ่อแม่ของเรา นั่นเอง นะ พ่อแม่ของเราเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีความเมตตา นะต่อลูกๆนะครับ เวลาลูก ป่วยเวลาลูกไข้เวลาลูก นะ ประสบสิ่งอะไรก็ตามนะ ที่พ่อแม่ ดูแล้วนะท่านทั้งสองรู้สึกไม่สบายใจนะท่านก็จะเป็นห่วงเรานั่นคือความเมตตาของพ่อแม่ที่มีต่อลูกๆท่านจะทรง ใกล้ชิดกับเราในยามที่เราเนี่ยเจ็บป่วย นะ เพราะว่าอะไรนักเรียนเพราะว่าท่านเนี่ยรักเรา นะแล้วก็เมตตาเรา นะนั่นคือพ่อแม่ นะพ่อแม่ที่เขารักลูกๆของเขา นะแต่นักเรียนทราบไหมครับว่า อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ย นะมีความเมตตากับพวกเราเนี่ย นะยิ่งกว่าแม่ที่ให้ความเมตตาแก่ลูกของเธอเสียอีก นั่นคือความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะนักเรียน เมื่อกี้พ่อแม่ของเราเนี่ยเมตตาเรามากแล้ว นะจนกระทั่งว่าท่านทั้งสองเนี่ยอยู่ไม่ค่อยติดถ้าเกิดว่าลูกๆของเขาเนี่ยเจ็บป่วยหรือเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย นะ พวกเขาจะคอยเป็นห่วงนะจะคอยกังวลใจ นะ สารพัดอย่างนะกังวลกลัวว่าลูกจะเป็นนู่นจะเป็นนี่นั่นคือความเป็นห่วงของพ่อแม่แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ นะจะมีความเป็นห่วงจะมีความเมตตายิ่งกว่าที่แม่ของเราเนี่ยมีความเมตตาแก่เราอีก นะอัลลอฮ์ได้ทรงประทานปัจจัยยังชีพให้กับเรา นะถึงแม้ว่า นะคนคนนั้นจะอยู่ในสถานการณ์ที่ฝ่าฝืน ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ตามหมายถึงว่าเขา ไม่ได้อยู่ในสภาพที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ เขาอยู่ในสภาพที่ปฏิเสธการศรัทธาต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็ ยังคงให้ปัจจัยยังชีพให้กับเขา นะ เมื่อไหร่ที่เขาสรรหานะ อัลลอฮ์ก็จะทรงประทานปัจจัยยังชีพให้กับเขา นะ อัลลอฮ์ยังคงให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขา นะนั่นคือความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ นักเรียนเคยสงสัยนะครับว่าหลายๆคนก็เคยสงสัยว่า เอ๊ะทำไม นะ บนโลกดุนยานี้ไม่ใช่มีแค่ผู้ที่ ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ เพียงอย่างเดียวแต่มีผู้ที่ปฏิเสธการศรัทธาต่ออัลลอฮ์อีกมากมายแต่อัลลอฮ์ก็ยังคงให้ปัจจัยยังชีพให้กับพวกเขาเหล่านั้นอยู่ นะ ใช่ครับนักเรียนนี่คือความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่วนในเรื่องของบทลงโทษนั้น ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ แต่นี่คือเรื่องของความเมตตาก็คืออัลเราะห์มาน นะอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ทรงเมตตา นะ อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงเมตตา นะ อัลลอฮ์ทรงคุ้มครองเรา คุ้มครองเราเนี่ยจากความชั่วร้ายต่างๆนะ คุ้มครองเรา นะ ซึ่งถ้าตอนนี้ก็ เรื่องที่กำลังระบาดอยู่ก็คือ โรคติดต่อ นะ เชื้อไวรัส โควิด -19 ที่เรารู้จักกันนะ เราก็ขอดุอานะเราก็ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยโอ้ยอัลลอฮ์ได้โปรดทรงปกป้องเรานะให้ รอดพ้นจากความชั่วร้ายต่างๆนี้ด้วยเถิดนะให้พ้นจาก โรคภัย โรคระบาดโรค ไวรัสโคโรนานี้ด้วยเถิดนะเราก็ทรงขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะให้ความคุ้มครองกับเรา หรือแม้กระทั่งว่า เขาเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ปฏิเสธการศรัทธาก็ตามอัลลอฮ์ตะอาลาก็ยังคงให้การปกครองอยู่ให้การคุ้มครองอยู่ นะครับ ในยามที่เราเรียกหาพระองค์ นะแม้เราจะไม่เชื่อฟังพระองค์ก็ตาม นะแม้เราจะไม่เชื่อฟังพระองค์ก็ตาม นะ อัลลอฮ์ก็ยังคงได้ยินการวิงวอน นะการวอนขอของเรา นี่คือคุณลักษณะของอัลลอฮ์ นะ นี่คือลักษณะของอัลลอฮ์คุณลักษณะของอัลลอฮ์ ครบถ้วนสมบูรณ์ไม่เหมือนกับมนุษย์ที่คุณครูได้อธิบายก่อนหน้าเมื่อกี้ นะมนุษย์มีความอ่อนแอ มนุษย์มีความ ไม่สมบูรณ์นะมนุษย์มีความไม่สมบูรณ์ไม่มีมนุษย์ที่จะสมบูรณ์นะมนุษย์มีความไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นแล้วอัลลอฮ์จะมีซิฟัตจะมีคุณลักษณะ ที่ครบถ้วนสมบูรณ์ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะนักเรียน นะแต่มนุษย์เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเช่น มีเกิด มีเจ็บป่วยแล้วก็มีแก่แล้วก็มีตายนั่นคือมนุษย์ นะนั่นคือคุณลักษณะของมนุษย์จะมีการเปลี่ยนแปลง มีสุขมั่งมีทุกข์มั่งนั่นคือมนุษย์นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงและไม่มีคุณลักษณะใดที่จะสูญหายไปจากอัลลอฮ์เลย นะไม่มีคุณลักษณะใดที่จะสูญหายไปจากพระองค์เลย แต่สำหรับมนุษย์นั้นคุณลักษณะการได้ยินการมองเห็นและการพูด นะก็ล้วนมีการเปลี่ยนแปลง นะจะมีการเปลี่ยนแปลง เมื่อเราอายุมากขึ้น นะตาเราจากเดิมที่มองเห็น ได้ชัดก็จะเริ่มมองเห็นไม่ค่อยชัด นะ ปากเราจากเดิมที่ ได้กินอย่างอร่อยอร่อยนะ ก็จะเริ่มรู้สึก นะกินอะไรไม่ค่อยจะได้ นะ หรือพูดอะไรก็แทบจะ พูดไม่ค่อยชัดถ้อยชัดคำ นะ หูของเราจากที่เคยได้ยินชัดๆนะก็จะค่อยๆสูญหายไป ตามอายุ นะเมื่อเรามีอายุมากขึ้นนั่นคือการเปลี่ยนแปลงคุณลักษณะของมนุษย์ นะครับ หรือกระทั่งบางครั้งเราอาจจะสูญเสียบางส่วนจากคุณลักษณะเหล่านั้น เช่น นะตอนเกิดมาเนี่ยบางคน นะ หูยังได้ยินดีอยู่ นะ แต่พออยู่สักพักเนี่ยหูไม่ได้ยิน ตายังสามารถมองเห็นอยู่แต่พออยู่ไปสักช่วงหนึ่ง ก็ไม่สามารถมองเห็นได้ หรือมือยังมีอยู่ครบ แขนขาฟัน ต่อไปจะเริ่มหายทีละนิดทีละนิด นะเกิดอุบัติเหตุมั่งเกิดนู่นนี่มั่ง นะ ฟัน ก็เริ่ม หลุดออกไปบ้าง นะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะ หรือแม้กระทั่งทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอาจจะมีการสูญเสียไปนั่นคือซิฟัตคุณลักษณะของมนุษย์ นะทีนี้ เห็นไหมครับนักเรียน มนุษย์เนี่ย นะ จะมีความอ่อนแอแล้วก็จะไม่มีความสมบูรณ์เลยนะนั่นคือคุณลักษณะของมนุษย์แต่คุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย นะ จะมีคุณลักษณะที่สมบูรณ์นะไม่มีวันที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่มีวันที่จะเปลี่ยนแปลง นะ ในวันนี้ เป็นส่วนหนึ่งนะที่คุณครูได้นำมาเสนอได้นำมานำเสนอให้กับนักเรียนนะเกี่ยวกับคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อไปเราจะ เรียนรู้ต่อเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับคุณลักษณะที่สำคัญบางประการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะเช่นผู้ทรงอมตะผู้ทรงอำนาจเด็ดขาดผู้ทรงได้ยินทุกสิ่งทุกอย่างผู้ทรงมีชีวิตอยู่อย่างถาวรพระองค์ผู้ทรงพูดพระองค์ผู้ทรงสร้างนะ ซิฟะตต่างๆเหล่านี้นะเราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ นะ นะเราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้นะครับ ที่คุณครูได้ยกตัวอย่างเมื่อกี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ จากทั้งหมด นะจากทั้งหมด20ซิฟัตที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้ นะ20ซิฟัตที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้ นะซิฟัตก็คือคุณลักษณะนั่นเองนะ20คุณลักษณะนะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้ นะเดี๋ยวในคาบหน้าคุณครูก็จะมา นำเสนอต่อนะในบางคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่คุณครูได้ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ นะสำหรับในวันนี้ นะ การทำความรู้จัก นะการทำความรู้จัก ในเรื่องของคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คุณครูก็ จะขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะ ก่อนที่จะ จบเรียนในคาบเรียนของวันนี้นะคุณครูจะมอบหมายงานให้นักเรียนเนี่ยไปท่องจำอัลเราะห์มานพร้อมกับความหมาย นะครับ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ย นำเรื่องคุณลักษณะของอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ย ไปบอกเล่าต่อกับผู้ปกครอง นะกับคนในครอบครัวของเรา นะให้ พวกเขาเนี่ย นะ ให้ผู้ปกครองของเรา ให้พี่น้องของเราในครอบครัวของเราหรือให้ใครก็ตามนะให้เขาได้รู้จักเหมือนกับที่เราได้รู้ในวันนี้ด้วยนะ ครูหวังว่าพวกเราทุกคนนะ จะนำสู่การปฏิบัติและก็บอกต่อผู้อื่นอินชาอัลลอฮ์ นะครับ อย่าลืมส่งงานให้คุณครูนะครับตามที่คุณครูแจ้งไว้ สำหรับวันนี้ คุณครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อน นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์